สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Soft เก้าสิบเก้า Luxury Gloss นะครับ เป็น Liquid Tire Wax นะครับ ก็ตัวนี้เป็นแว็กจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่จะเห็นเลยว่าผลิตจากญี่ปุ่นเลยนะ Made in Japan นะครับ เห็นปะอ่า Soft เก้าสิบเก้า Made in Japan นะครับ อ่า ขวดนี้ ห้าร้อย มิลลิลิตร นะครับ นี่ก็ก่อนใช้ก็เขย่าเขย่านะ ตรงหัวก็จะเป็นแบบปิดเปิดได้อย่างนี้นะครับ เห็นปะอ่ะ ปิดเปิดได้ อันนี้ก็จะเป็นรถนะครับ ที่จะใช้ทดลองนะ เดี๋ยวมาดูกัน ก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ซะหน่อยนะครับ อันนี้ก็ ก็เงาอยู่ประมาณนึงนะ เดี๋ยวเราลองฉีดเขย่าดูกัน ผมขอเขย่าขวดดูกันนะ อันนี้ก็สั่งได้ทั่วไปเลยนะ ปึ๊บ อ้าว ไม่ออก ไม่ออก อ่า ประมาณนี้ ก็จะเป็นน้ำใสๆ แบบนี้นะ ไหนลองเช็ดดูสิ มันเงาขึ้นไหมอ่า เฮ้ย ได้ปะวะ อ๋อ ได้ไหมวะ ลองดูสิเฮ้ย เงาอยู่ ดูนี่ ใสอยู่นะ ตรงนี้จะเป็นแบบ สาม เอ็ม นะ สาม เอ็ม ตัวธรรมดาที่ผมเช็ดนะ เนี่ย สาม เอ็ม ตัวธรรมดา ตัวนี้จะเป็นแบบ นี่ อันเมื่อกี้เลย ซอฟต์ เก้าเก้า ก็ดี ดีอยู่นะ เออ จริงๆผมใช้หลายตัวนะ Quick Wax ก็เคยใช้แต่ว่าหมดไปแล้วไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวไว้สั่งใหม่อ่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เฮ้ย ใสอยู่ เห็นว่ามันเป็นเคลือบเงาแก้ว ก็แก้วอยู่นะ ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ อื้อหือ เช็ดไม่ทันอ่ะ มันไหล เช็ดดู จะเงาไหมเฮ้ย เงา เงา เงาอยู่ อ่าเอาอยู่นะ แต่ราคามันก็ เอาเรื่องอยู่นะ ราคา เพราะว่า สาม เอ็ม ตัวถูกเนี่ย มันประมาณ ร้อยกว่าบาทนะ แต่ตัวนี้มัน สามร้อย สามร้อยกว่าบาทนะครับ ตัวนี้มันสามร้อยกว่าบาท นะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Quick Wax ของ สาม เอ็ม ก็จะแบบ สี่ร้อยกว่าบาทนะ ถ้าเป็นของ แม็กไกว ก็ล่อไป ห้าร้อยได้มั้ง เออ ห้าร้อย หกร้อยอ่ะ แต่ของ แม็กไกว ยังไม่เคยลองนะ อ่ะ เดี๋ยวดูตรงนี้ ดูตรงนี้ อ่ะ ฉีดละ ปึ๊บ ลองเช็ดดูสิ เงาไหม จริงๆสูตรน้ำเนี่ย เขาจะเช็ดกัน สองสาม ครั้งนะครับ จะเช็ดกัน สองสาม ครั้ง เพื่อที่ว่าแบบให้ฟิล์มมันหนาขึ้นมาหน่อย ฟิล์มมันจะบางกว่าพวกตัวเป็นเนื้อครีมเนื้อ เนื้อ คานูบ้า เนื้อครีม เนื้อเจลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ ก็ใสอยู่นะ เออ ใสขึ้นอยู่ ใสขึ้นอยู่ โอเคเลย นะ เออ ใคร อยากลองใช้ก็ลองซื้อมาลองดูนะ มันก็ใส ใสพอสมควรเลย นะครับ น่าใช้อยู่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ให้ดู ความเงานะ โอ้โห เดี๋ยว เอ่อ ตัวน้ำยานะครับ มีกลิ่นหอมด้วยนะ คือ ระหว่างเช็ดจะได้ไม่เหม็นนะนะครับ คือมันมีกลิ่นหอม กลิ่นดีเลยแหละ นะครับ ก็ดูเอา นะ ใสกริบเลยดูดิ นั่ง <laughs> เห็นคนนั่งเลย แต่จริงๆ เอ่อ ตัวถูกของ สาม เอ็ม ก็ใสประมาณนึงนะ แต่ตัวนี้มันเหมือนมันจะเคลียร์กว่านะ แต่ว่า มันก็จะเห็นพวก พวกรอย เออ รอยขนแมวอะไรอย่างเงี้ย ที่มันเคยมี นะครับ ก็ต้องเดี๋ยว หาพวก ลบรอยมา มาขัด นะครับ ถ้าใครรถเป็นรอย ของผมก็มีอยู่บ้าง เนี่ย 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 อย่างเงี้ย นะครับ มีนิดหน่อยอ่ะ เออ มันแค่ทำให้ใสนะ มันไม่ได้ลบรอย ถ้าลบรอยต้องซื้อลบรอยมาต่างหาก ต้องขัดสีอะ ขัดแลกเกอร์ นะ ตัวนี้ก็โอเคนะ เออ ราคามันก็ ก็ได้อยู่แหละ เออ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะ ใส นะ ใช้ง่ายอยู่ครับ ใช้ง่าย กลิ่นหอมดี นะ งบน้อยก็ไปดู สาม เอ็ม ตัวธรรมดาที่ผมเคยรีวิวนะ งบเยอะก็ Quick Wax นะ ตัวแพงมาหน่อย หรือว่าจะเป็น ตัวนี้ก็โอเคนะ เออ ลองดู ลองดู ลองดูความใสเนี้ย พอใจเปล่า